สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MecTooN V2 ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรายละเอียดกิจกรรมนะครับเพื่อผมคิดไว้ว่า ผมอาจจะแจกของเดือนนี้นะครับ หน้าผากมันโอ้โหทรงผมโคตรเท่ผมคิดว่าผมจะแจกของเดือนนี้ นั่นแหละ นี่คือทุกเช้าที่ผมต้องเจอนะครับ มันคือทุกเช้าจริงๆก็เดี๋ยววันนี้ผมจะคุยกับทีมงานผมนะครับว่าเราจะแจกกิจกรรมยังไงดี ไม่ได้หมายถึงคนใน Discord นะ หมายถึงคนที่ออฟฟิศของผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลสรุปจะเป็นยังไง แล้วก็รางวัลนะครับ ผมคิดไว้แล้วว่าจะแจกอะไรบ้าง รางวัลก็จะเป็น skin 2 skin นะครับ แล้วก็1ชุดนะครับผม เพราะว่าคุณได้ยินไหมน่าเบื่อโคตรๆก็ส่วนเกมที่จะใช้อะผมยังคิดไม่ออกเลย เพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นเกมเว้ยแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาเกมอะไรมาเล่นดี แต่มันก็เป็นการดีนะ เพราะถ้าครั้งเนี้ยผมแจกใช่ไหมครั้งนี้ถ้าผมแจกปุ๊บแล้วมันไม่มีคนเอา ผมก็คงจะเลิกทำไปสักพักนึงเลย อันนี้คือเลิกทำคือเลิกทำจริงๆนะครับ ก็จะไม่แจกของแล้ว เพราะว่าถ้ามันแจกแล้วมันไม่มีคนเอาอะเนาะผมก็จะไม่ต้องลงทุนกับตรงนั้นอีกนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ผมไปอาบน้ำก่อนนะครับไปอาบน้ำแปรงฟันก่อน ก็เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะครับบ๊ายบาย